ลุ้นไงครับลุ้นลุ้นลุ้น ปลาจอนนะครับนะปลาจอน
โอ้ น้ำเวล
ไม่รู้จะเป็นปลาอะไร ปลาจอนปลาดุกปลาหม้อหรือว่าเล่มีเกล็ด
อืม
อนาคอนด้าก็มาลุ้นกันนะครับนะ
อืม
อ่าอ่า อ่า
อุ้ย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 เลย
อ่า ไงนะ อ่า
อืมมีมีตัว
อ่า ตัวโลเลยอ่ะ
โอ้
ร่อง
โอ้สองสองตัว
วัดดีพี่นอน
สวัสดีครับผมพบกับจงวิธีคุณป้าปลูกวนเกลิ้งนะครับวันนี้ก็ป้ามาดูไร่ดักปลากันแล้วนะครับผม วันนี้ก็มากับปีตักนะครับผม ปลาตัก นี่นะครับ เดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
เดี๋ยว
สวัสดีซี่จอง วิธีคนปลาปลูกคนเข่งด้วยนะครับนะ กำลัง
แต่งตัว
แต่งตัวนะครับกำลังได้สูตรได้สูตร
สำหรับคนที่จะติดตามนะครับผมนี่นะครับจง TikTok นะครับผม ติดตามได้ใน TikTok นะครับผม โรยนักลวงในเร็วนะครับผม ยุ่งจังอู้นะครับผม ยุ่งตัวที่ดำ นี่มันรู้ต้นไหนเลยนะครับผม
ไหน
เนี่ย
เป็นกู
กก หุ่นมันช่วยดี
เอามาว่ามึงเหนียวใช่ไหม
โอ้ย
ปูมาปู
ไม่รู้ไล่ตัวมาไม่รู้ เดี๋ยวนะ
ไม่ไป
โอ้ได้ไปเลยคนนั้น เนี่ยผมโอ้ยโก้งโกน กับปู เล่ปลาดังตัวตัวเต้านะ
แล้วก็ตรวจเลยนะครับนะ
นี่ตัวเตยว่ากาดไม่กาดนะครับผม แต่ติดปูนรุนมากาด เนะครับผมตัวเล็ก อู้ <laughs> ไม่เจ็บปลาแต่ได้อู้ ตายเลยนะครับได้จม
นี่บอกว่าตายเดียวแต่เอา
<laughs> ช่วยตักบักก่อนนะ
เออ
นี่ยุ่งเลยแต่ว่านะ
คือตัวยุ่งนี้ไม่แต่ได้เดียว
เออเริ่มเบาๆตรงนี้เนี่ย ตกไหมไม่รู้
ตก
โตกัน
อืม ปลาดุก
ปลาแล้วปลาดุก
ปลาดุก อะไรมา
เอา <laughs> ยกเลย อืมตูบเขียนนาย ปลาดุกนะครับผม
แต่ตั้งแต่วันนี้รัวไปเลยเลย
<laughs> อืม ตัวด้วยด้วย
ดุกดำ
ดุกดำ
ตกอยู่ตรงนี้นี่ ไม่ต้องมากับตกดุกวันวันนึงนะขึ้นตัวโป้
นะ
นายเดียวที่อาลู
เชียว
โอ้ เออมันสิบตัว สิบตัวตามลู นี่นะครับ
ด้วยในตัวนี้
เป็นปลาดุกดำนะครับผมไม่ใช่ดุกหนาโอน
แต่เนื้อนวลมันดุกอ้นเลยเนื้ออ้นนะ
มัน
เนื้อนวลลิ้นเลย
ปลาดุกดำ น้องเตะดุกดำพันนะครับนั่นคือน้องเตะดุกดำพันนะครับ
ใกล้ๆดุกลำปั้นเลยนี่
ใกล้ๆดุกลำพัน
แต่ตัวจันนะนี่
และนี่คือตัวนี้ยังเป็นอนุบาลอยู่ด้วยนะครับนะ
หลบพ้นได้มาก
เดี๋ยวตะวันได้ริ้นตัวกึ่งลูกตะวันติดแต่เดี๋ยวในจุ่มนะครับ ใส่น้ำน้อย
คนคนในตัวใหญ่ๆไล่ตัวนะ
ๆคนในทิพ ทิพตัวตามลูก
เออตัวตัวด้วยด้วยหมดคน
นี่มัดแบบนี้นะครับเวลาหลักได้แต่เพื่อนวันนี้นำเลยนะครับผม แบบนี้เลยนะครับผมตกบวกก็ก็ยอเงินตก นะครับปุ๊บปุ๊บนี่มันจะถึงนะครับเนาะ
<laughs>
เอาซึ่งไส้นี้ถ้าว่าเป็นไส้หน้าแบบนี้ก็ ติดร้านมาเรียก็แบบนี้เลยนะครับผม แบบนี้นะครับ เวลาหลักได้แต่เพื่อนเยี่ยงเงี้ยก็มันนะครับผม ล่างให้กัน นี่นะครับ อ่า แล้วก็ ระดับตรงต่างเดินวันนี้ก็คือไปก่อนนะครับปลา
ตราดเลยกันนี่
ก็อาลัง ไม่ต้องปักให้ถึงนะครับผม โยนโยนนะครับนี่โยนโยน ตามสูตรของอาจารย์นะครับอาจารย์โตเลยว่าดักง่ายถึง
ไปเล่ลูกอื่นกันโตนะครับผม
ได้เลยนะ เนี่ยตามนี้เลย
เดินยากนะผมโกลนไป ตกโกลน
ไม่เดี๋ยว นี่เก็บเก็บไว้ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวไปเล่นนู่นนะครับผม มีรุ่นเล่น
ไม่ได้คิดว่าไม่คิดนะแต่ว่า
ไม่รู้ติดว่าไม่ติด เห็นเตยมันปิดปกติ
คิดได้เร็วเร็วเห็นว่านะ เออเยอะแบบนี้นะครับโต๊ะแน่นอนนะครับนะ ไม่รู้ไม่รู้ว่าเล่นหรือว่าเล่นเออ เออว่าไอ้นู ลิง
<laughs>
ไม่เล่นกับลิงหรือว่าปลาโจรลุ้นไงครับลุ้นลุ้นลุ้น ปลาจอนนะครับนะปลาจอน
โอ้ ตัวแกนาย
อืม
ตัวใช้ได้
ประมาณจี้กรัมครับตัวนี้จี้กรัม ต้องไปปลาก่อนนะครับนะ
นี่นะครับผม เก้าลุยปลา
ปลาหมอยโค้งนะครับผม อืม
หอยกุ้งกันได้หลายตัว
ถึงลูกได้นี่เว้ย
หน้าได้ อืมเลย
ได้นะนะ
กูมัน ตัวใหญ่กันจัง
ต้องแบบนี้นะครับผมปลาจอน ต้องแบบนี้นะครับนะ
<laughs>
ตามแบบนี้ปล่อยนะครับผมหงายเนี่ย
อ่าบัตรรุดมือ
ถึงแนวไอ้กุ้ง
โอ้ยกุ้ง นี่นะครับบรรยากาศ หลกเหลาเลย <laughs> ยานเจียก เนี่ยครับบรรยากาศ ป่าปลูดังเดิมนะครับผม กล้วยไม่ไม้นะครับผมปีนี้ ได้ไหม หลกลอย แต่ว่าก็ต้องลำปั้นนะน่าว่าเป็นปันเนี่ยเหล็กนู่นนะเหล็กก็เจ็ดสิบปีก่อน ป้าปันเนี่ยก็ตั้งกัน คนเก๋ๆหลายกว้าง
นี่ก็อยากดึกดำบรรพ์ของกู
<laughs> ตุ่งเม็ดสิบตาตั้งกันนานจิ้มเหล็กนู่นคนเก๋ๆว่ะ น่าไปตั้งเนื้อแต่เนี่ย นี่นะครับหลก ยานเจียก ปลาหมากพอเลยนะครับผม เอาก็ได้ไม่หมด นี่ก็เป็นลูกกุ้มนะครับต้นกุ้มกุ้มน้ำ ลูก
นี่คืออยู่วันนี้ลักษณะนี้ทุกหลานนะครับผม น้ำใส่แววๆวันนี้ก็คือทุกนี้นะครับนะ ไม่รู้ปลาอะไร
งั้นนี่
ปลาโจรนะครับผมปลาโจร
อืมตัวช่วยเรา
หลวงนี้กับหลวงก็ได้นะครับผมมันไม่มีอ้อย พญานาคหลวงเลยครับนะ
<laughs> อืมอืม
รักกันก่อนต้องอย่างนี้ เออติดนานเลย
อืมตัวกันอุ้มปีอุ่นเนาะเลย
อ้างโดนมาเลย
ปลา ปลาช่วยช่วยนะครับผมปลานี่ ดักตัว
ได้ประมาณสามลูกเลยนะครับผม
<laughs>
ปกติตีใต้คลิปไม่ได้นะครับนะตีใต้คลิปไม่ได้ก็มีนะครับ
ที่เดิน ที่ ที่ใต้คลิปไม่ได้ <laughs> เดินรีบๆนะครับผม
ก้าวไปใต้คลิปไม่ได้ก็มีนะครับนะเห็นดูเห็นดูตากลอง
เดินกันเหนื่อยจริงยอมรับ เราเลยเดิน มันตกโคลนนะครับผมทีนี้เดินยาก ไม่เหมือนปังการเดี๋ยวผมหนักอยู่
น้ำเลยนะครับน้ำคือฟองอากาศคือฟอง กลับน้ำมันจะออกมาเลย เดี๋ยวมาดูเป็นอะไรนะครับน้ำมาลุ้นกัน
น้ำเวล
ไม่รู้จะเป็นปลาไหล ปลาโจรปลาดุกปลาหม้อหรือว่าเล่มีเกล็ดอนาคอนด้าก็มาลุ้นกันนะครับนะ
อืม
อ่าอ่า อ่า
อุ้ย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 เลยปลาหม้อเต้า
อ่า ปลาหม้อนะครับนะปลาหม้อปลาดุก
โอ้ปลาหม้อปลาดุกนะครับผมปลาหม้อก็เต้านะครับ
ต้องยกตัวนี้นะครับนะนี่
อือหือ
นี่นะครับติดต่างโอ้ยต่างดุก นายเป็ดนะครับปลาหม้อทางด้านนี้คือนายเป็ด
อู้ ใหญ่นะครับผมปลาหม้อ
ตัวตาตาขวดนะครับนะ
อู้เลย โอ้ เติบนัด
นายเป็ดนายเป็ดนายเป็ดธรรมชาตินะครับไม่ใช่นายเป็ดเลี้ยง
ตามที่นิ้วนู้นแหละ ปลาดุกก็เติบ
ต้องต้องไปก่อนละนะครับตำโลกก่อน ตำโลกก่อนไม่ได้
เปียก
เปียก
ย่อยเนาะรักตัวปลาหม้อจัด
รับนายเป็ดนะครับผม ตาขวดนะครับนะ เป็นดุกดำ
อืมดูกับตัวด้วยด้วย
ดุกดำนะครับผมดุกดำมันมันจะคนดักเตรเลย
อืม อืมเลย
เต็มกับมือนะ
ด้วยจริง
ใส่ใส่ก่อนนะครับใส่ก่อน แหม
นี่ปลาหม้อกระเติบเลยเด้
ซึ่งปลาหม้อนี้นะครับเราจะแยกไว้ก่อนนะครับนะ ไม่ลุงนะอ่า
อืมเลย
เราใส่ผลไว้ได้นะครับปลาปลาดุกมันจะอันกัน
ปลาดุกโลกเม็ดนะครับผม
แต่พอได้บาบานซึ่งเราจะได้รวมกันเพราะมันมันจะ
ไม่นานนะ
ไม่นาน
เลยเต็มกับมือจริง
โอ้โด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  เนี่ยไปดิไปดิ
เก่งต้มเข้ากันนะครับผม โรย จับยักษ์
จับยางตาย
ระดับนายเป็ดจับยักษ์
โอ้โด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  นี่นะครับ
อืมเลย อันนี้งกนะผม
สี่นิ้วเลียดเลียด
ที่นิ้วตัวเดียวนะครับผมธรรมชาตินะครับผมไม่ใช่ปลาเลี้ยง อืมได้เลยงก หกตัวลูก
ไม่คนตามลาแต่จะกวนน้ำนี่คืออะไรนี่คือกาต้านะครับ เพี้ยว
ย้ายปลาตายนะครับผม ย้ายปลาตาย นี่นะครับ เป็นเก่งปลานะครับผม เหตุผลแต่ว่าปลาไม่ค่อยได้ช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าปลาวางเก้ยนะครับ ตัวที่วางเก้ยก็ไม่ออกจากตีนะครับผม อ่าหน้ามีตัวนะครับผมลูกนี่
กล้องใจตรงนี้กล้องใจ นี่น้ำเวลๆนะยกเลยตรงใจ
อ่าปลาเลย
ฮะ แต่ก็ว่าลุงได้ครับผม
ลูกโยน <laughs> ไม่ใช่นะครับผม
แต่ก็ว่าลุง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
ลอยได้ อืม
ไม่ใช่นะครับผม
แต่ก็ว่าลุงได้นะครับโอ้ย <laughs> มาดี นี่
นวลข้างหน้านะ
รอจังเลย มันก็ขอยายนะครับนะ
ใหญ่แล้วนะครับผมหัวลูกในไม่ก่อยตุก
อย่างนี้
มีต้นกุ้มนู่ลูกแต่ว่าน้ำ ลูกแต่ว่าน้ำ
ลูกน้ำหมดลูกน้ำหมด ไม่ป่ะ
ฮะ
มาไม่ ในนี้ ไม่
ไม่
เออ
โอ้ลูกโยนแล้ว
อ๋อน้อยแล้ว
<laughs> ตัวเล็ก
ลูกจนใกล้ลูกจนใกล้
ตัวไม่ใหญ่นะครับผมนี่แต่ยุ่งจังเกิน
จุดไอ้นู่นละ
นี่นะครับผมตัวที่ดำๆนี่ยุ่งจังงูนี่ นี่
ก็ตีเบิ้ลตัว
อือแล้วเลย นี่นะครับเดี๋ยวพี่นะตัวตัว
นั่น
นี่แต่ยุ่งแล้วนี่
เอ็นใกล้ไม่มีไว้ไว้วันนี้เพราะว่าเพราะว่าน่าตึงก็แล้วนะครับ ไม่รู้ปลายเลย มารุ่นมารุ่น เยอะก่อนเยอะก่อน ตอนลักตอนลักฮ่าใจดิด
อืม
กับปลาหม้อนะครับนะ
โอ้ จะเรียกปลาหม้อ
บึ้ม ใจดิดหม้อเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
ไอ้โค้งไอ้โค้ง
อืมเลย
หม้อเติมปลานะครับนะ
อืมเลยปลาหม้อเต้าแล้วนะครับผม เลยดักตัวด้วยปลาหม้อนะ
แบบนี้ก็อย่าว่าเต้เต้นี้เลยนะครับ ตั้งไปตั้งไว้
อืม ปลาหม้อตัวใหญ่ๆ
เอากาต้ามากาต้า
ปลาหม้อกับปลาสลิด
นี่กาต้ากาต้าครับนี่คือกาต้าเดี๋ยวว่ากาต้าก่อน โอ้มปลาดุกปลาจอนปลาหม้อปลาไหลหูว่าไม่เอาต้องก้าวมาก้าวมา ลุง
ได้ไปแล้ว
ติดนะครับนะนี่ปุ๊กเก็บก่อนนะครับไอ้ลูกนี้ กระโปรงแบบนี้นะครับต้องทำให้เหมือนเจ้ามันนะ เรามาลักเนตรกันวันนี้ นี่ครับปลาไม่รุดนะครับนะ ปลาจุนหนึ่งมันจะไม่รุดนะครับผมแบบนี้ รูปนี้เลยตุกรอบได้ตุกรอบนะครับผม
ได้ตกตีเล่เลย
นี่เป็นปลานั่นเนี่ยลูกปลา
ลูกปลาปลาโม่ปลาตะลิด
เออปลาหม้อปลาจะได้นั่นนี่ปลาไม่ตกเลย นี่นะครับอุ้ย อันนี้คือจองนะครับนะนี่ประตูนะครับประตูวิว่าประตูเป็นประตูต้องเป็นจองนะครับ แล้วก็ นี่ ไม่ต้องดักให้ถึงนะครับผมใจปั๊บ อันนี้คือชุดวิจานี่ไม่ต้องดักให้ถึงนะครับเป็นเนี่ย ปลอปลามาถึงมันจะพรึดพรึดนะฮะไม่ต้องดึงให้ถึง
ลุงพี่รักว่าต้นกวนนะครับผม ปลากวน นี่ครับหลก ไม่ได้ใต้ตุก คลิปนะครับผม ใต้มั่งไม่ได้ใต้มั่งนะครับปล่อยเดินลำบากนะครับ นี่นะครับเส้นทาง เกือบมองไม่เห็นดวงอาทิตย์นะครับผม <coughs> หลกโรย มาได้ลูกนี่แล้วนะครับผม
น้ำไม้นะ อ้าว
อืมมีมีตัว
อ่ะ ตัวโลเดียว
โอ้
ร่อง
โอ้สองสองตัว
ร่องตัวไม่เจอ
สองตัวนะครับผม
นี่
อืมตัวหนึ่ง
ตัวนี้ลูกลูกลูกโลกนะครับตัวนี้
เห็นไหม ตัวหนึ่งเล็ก
ปลอมไอ้กุ้ง
<laughs> ยุ่งมากนะครับผม
โอ้ยไม่ได้จุดตัวยุ่งตีละ วันนี้ได้เว้ยปุตึง ตัวยุ่งสามรถในวัดตี สามหมาสามกัน เอาก็ลืมจู้
<laughs>
จู้ตัวนี้วะ ตัวลูก นี่ครับตัวลูก เนี่ยดูครับเนี่ยดู
เนี่ยดูนะ
ครับป่ากัวนะครับป่ากัว
โอ้ยกุ้ง
กูว่าได้เปล่าตั้งแต่ร้อย ตัดดวงเลยตัดดวงเลย
ก็มาตึง มาตึงปลาใจกลั้นนะครับผม เลยไม่รู้กี่ลายนะครับผมความกว้าง นี่นะครับ โอ้แต่ว่าว่างเดินตึง <laughs> เหนื่อยมากๆเลยนะครับผม ไม่รู้กี่กิโลนะครับผมเดิน นี่ครับผมบรรยากาศ ป่าใจกลั้น เนี่ยครับ นี่ข้างหน้านี่ ยาวไปไม่รู้กี่ลายเลยนะครับผมความยาวความกว้าง ก็ดูได้ดักปลาหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับวันนี้ เดี๋ยวไอ้เล่บรรยากาศนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ว่าดักไรนะครับนี่เป็นปลาใจคลานนะครับผม ตรงข้ามลายได้ครับผมกว้าง อืม กว้างกว้างเลย นี่นะครับ นี่ก็ดักไรกุ้งนะครับผมนี่ ก็ดักกุ้งนะครับกุ้งหน้า
ไม่มีกุ้งไงเด้แต่ว่าก็ก็เพิ่งมายก
ก็เพิ่งมายกตอนเช้านะครับผม กองลุงนะครับ
กามวยกับกามวย
กามวยนะครับผมกามโครง
น้ำน่าเล่นขึ้น
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ตามไปตากลงงูนะครับผม
อย่างหกนะ นั่งมาได้ไหม
ไปไปไป เดี๋ยวไปก่อนนะครับผม
ตัวลูกตัวลูก
ก็มาถึงมาแล้วนะครับผมนี่ปลาทั้งหมดที่ได้ของวันนี้นะครับ
สามตัว
ไม่ตีอะไรที่ตีอะไร ทำปลาแกงอีกมันมีแกงที
นี่ปลาโม่ตรงตัวนี้เต้า
นั่นแหละ
ๆอืมได้ตีเก่งเลย ดูกันด้วยด้วย นี่ปลาโม่ปลาดุกได้กี่ตัว ตรงตัวตัวด้วยนะ ได้เลยงกตัวตัวนะปลาโม่
ทำแต่อาบน้ำเดี๋ยว
อืม ไม่ได้ดูกี่ตัวสองตัว
ต้องตัว
ตรงตัว
ไหนหม้อ
ปลาโม่ตรงตัวตึบๆ
ไหนปลาหม้อสองตัว
มันจะได้ไล่ตัวนะเก่งเก่งจมร้อย
เดียว
อาจารย์วันนี้อาจารย์
หลบนี่ได้ไม่มากนะครับผมแต่ว่าได้เต่านี่ก็โป้ได้กินแล้วนะครับปลาดุกปลาโม่ปลาโชนตัวด้วยด้วยนะครับผมหลบโกนปีก็ได้มากนะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นวิวให้ดูนะครับหลบโกนหลบโกนปีก็ได้เป็นสิบกว่ากิโลนะครับผมจะโปปลาดุกก็ได้เป็นสี่กิโลแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามจองวีที่คนป่าปลูกกวนเกลี้ยงด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม